เป็นนางพญาสวยมาก
ใช่ขอบคุณนะคะ สวยไหมสวยไหม
ความเซ็ปคอนเซ็ปต์ชุดยังไงอุ้มวันนี้
คอนเซปต์ชุดเหรอ คือเราวางกันไว้ว่าเราจะเป็นแบบนาง นางแบบชนชั้นสูงที่ได้เอาผ้านะคะ มาผ้าพม่าผืนนี้นะคะ เอามาเป็น mix and match ให้ดูเป็นสาวเจ้าเหนือนะเจ้า
แล้วอย่างวันนี้สมมติว่าเราจะต้องให้คะแนนตัวเอง เราจะให้กี่คะแนนดีอุ้ม
ถามว่าในวันนี้ถ้าให้คะแนนน่ะ หนูให้ตัวเองเต็มสิบ
ค่ะ
หรือเปล่า หนูให้แค่เก้าพอค่ะ เพราะแอบสะดุด
อ่า
<laughs> แต่ในเรื่องของชุด
ว่าแต่จริงๆคือมันสวยมากวันนี้อะ
โอ้ยขอบคุณนะคะ แต่ในเรื่องของชุด ในเรื่องของชุดอันนี้หนูให้เต็มร้อยเพราะว่าดีไซเนอร์และทีมของหนู
ค่ะ
รวมไปทั้งทั้งทีมเครื่องประดับเนี่ยเขาตั้งใจทำมากๆ ตั้งใจทำชุดนี้มากๆ
จริงๆเหมือนตอนเราเดินเหมือนองค์ลงอ่ะ เหมือนเป็นเอออะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณค่ะ อีกอย่างหนึ่งอุ้มว่าด้วยความที่อุ้มมีเทคนิคการรำอยู่แล้ว อุ้มเป็นเด็กนาฏศิลป์รำมาตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
มันก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยเรา
มาดูอ่อนช้อย
เรา เราก็เลยทำมันไปได้เรื่อยๆ แบบไม่ ไม่ฝืน
ค่ะ
ใช่
ยังมีรอบชุดว่ายน้ำจะมีไม้ตายอะไรออกมาไหม
ใช่ เอาว่าบอกมันก็ไม่สนุกสิ
อ่า ก็ต้องรอดูและที่สำคัญ
รอดูนะคะ รอติดตามนะ
ขวัญใจเชียงใหม่
เนี่ยดูแต่ละอันทีแบบ
อ่า
ปึ้งปึ้งปึ้งค่ะ
<laughs> ใช่ไหม
ค่ะ ก็เต็มที่ค่ะ ฝากติดตามด้วย เพราะว่าทุกๆวันเราก็จะทำให้มันเต็มที่จริงๆ การประกวดนี้มันเป็นการการประกวดครั้งสุดท้ายของอุ้มแล้ว อุ้มไม่อยากจะเสียเวลาตรงนี้ไปแล้ว เอางัดความสามารถงัดพลังที่มีมาทั้งหมดใส่ให้เต็มที่ค่ะ
อ่ะฝากขอบคุณด้อมอุ้มหน่อย
ฝากขอบคุณนะคะ ชาวด้อมลูกคุณหนูมากๆ แบบเขาคอยแบบเขา support เราทุกทางเลยจริงๆ มันไม่ใช่แค่คนที่มาร่วมงานในวันนี้ที่ยืนอยู่ แต่ทั้งทีมหน้าจอที่คอย support ดันหนูเข้าทุกอย่าง
แต่เราได้เห็นพลังของด้อมเราที่มันเกิดขึ้นแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 ขอบคุณพวกเขามากจริงๆ ไม่ว่าหนูจะทำแคมเปญไหน ไม่ว่าจะลงรูปไหนคือกดไลค์แบบสู้ตายอ่ะนิ้วล็อก
กระหน่ำ summer sale
สุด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 ๆเลยจริงๆ ต้องขอบคุณมากๆนะ
อ่ะหลายคนยังไม่เข้าด้อมอุ้มก็รีบเข้ามากันเยอะๆเลย
ใช่อุ๊ยกดเข้าได้ยังคะแอดมิน
อ่าไหนแอดมินอยู่ไหมแอดมินอยู่ไหม
แอดแอดมินกดเข้าได้หรือยังตอนนี้
เอ อ
ค่ะสำหรับคืนนี้นะคะ
เออ
หลังจากจบงานนะคะ ก็จะมีการเปิดเข้าด้อมนะคะ
เอามีการปิดมีการปิดด้อมอยู่เหรอตอนนี้
ใช่ใช่ใช่ตอน
ใช่ตอนนี้ปิด
อ่ะ
นี้ปิดด้อมอยู่
ด้อมอยู่นะคะ ตอนนี้กำลัง
อ่า
เออ
คัดกรองคนนะคะ
อ่าอ่า
คัดกรองคน
สามารถเข้าไปร่วมร่วมเข้าได้เลย เดี๋ยวคืนนี้จะปลดล็อกนะคะ
สมมติว่าตอนนี้ถ้าใครอยากเข้าด้อมอุ้มเพราะเราเชื่อว่าพลังโซเชียลที่ให้กำลังใจอุ้มเยอะมาก ต้องไปเข้าตรงไหนเอา คิว อาร์โค้ดตรงไหน
อ่า จริง ๆ มีที่
อ่ะเดี๋ยวอุ้มจะโพสต์อยู่ที่อ่าหน้า
เออ
ไอ จี Facebook ของอุ้มละกัน
อ่ะ รีบเข้าไป
ก็ยังไง อ่า
รีบเข้าไปเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอะไรอย่างนี้
ค่ะขอบคุณนะคะ
เอาผมจะพูดอะไรกับอุ้มหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยเออจริงอยากจะพูดอะไรกับอุ้มหน่อยไหมมันเป็นความรู้สึกมันเป็นความรู้สึกเพราะว่า
แล้ว
เอาถือเลยถือเลย
แบบ พลังโซเชียลที่ยิ่งใหญ่แล้วกำลังใจที่ดีมากๆให้กับน้องอะไรอย่างเงี้ย
โอเคก็สำหรับดราม่าที่ผ่านมามันก็ผ่านมาแล้วนะคะทุกคน แล้วก็อยากจะให้ทุกคน
เราจะไม่พูดถึงดราม่าแล้วเออ
ไม่พูด
อ่าโอเคแล้วเราก็อยากจะเป็นให้ทุกคนนะคะ
ใช่
ฝากเป็นกำลังใจให้อุ้มด้วยนะคะ ในรอบต่อๆไปนะคะ ทุกทุกทุกรอบคือเต็มที่ แล้วก็เราคิดมาแล้วจริง ๆ ว่า ทุกรอบที่ทุกคนจะได้เห็นเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันต้องแบบเซอร์ไพรส์มีอะไรอยากจะบอกไหมเออสำหรับรอบชุดว่ายน้ำ
อ่า ไม่ไม่จะพูดอะไรกับอุ้มจะพูดอะไรกับอุ้ม
เพื่ออะไรกับอุ้มก็นางเก่งเก่งมากๆ แล้วก็อยู่ข้างๆเสมอจ้
เอ
จ้า
า
thank you นะจ้
อ
จ้า
า
โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ะขอบคุณค่ะ